สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกล่องดันรางปลั๊กตรงรุ่น MAXSPEED V1 นะครับ CPR Control นะครับ ในกล่องตัวนี้ที่ MAXSPEED ให้มานะครับ จะมีกล่องดันรางปลั๊กตรงรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีขายึดกระจกนะครับ แล้วก็จะมีตัว cable tie นะครับ ไว้เก็บสายไฟนะครับ เวลาเราเดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็จะยึดกับกระจกนะครับ พอติดกับตัวกล่องเรียบร้อยแล้วก็เอาไปยึดกับกระจกหรือว่าคอนโซลหน้ารถได้เลยนะครับ กล่องตัวนี้นะครับสามารถใช้กับรถเดิมๆนะครับ ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ สามารถเพิ่มแรงม้าได้ 20 ถึง 30 แรงม้านะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกับรถที่remap มาแล้ว step ใช้งานนะครับ สามารถเอาไปเพิ่มแรงม้าแรงบิดเพิ่มเติมได้นะครับ จะมี 2 โหมดนะครับ ตัวนี้จะมีโหมดnormal คือไฟสีเขียวนะครับ ก็จะมี 9 step นะครับ แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ ไฟสีแดงอีก 9 step นะครับ แล้วตัวนี้ก็สามารถปิดเปิดกล่องได้นะครับ ตัวนี้ข้อดียังไงคือ 1 เราสามารถติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับ 2 เราสามารถเลือกระดับค่าแรงดันได้ตามต้องการนะครับ ว่าเราเลือกเบอร์ 1 เบอร์ 2 ในโหมดสปอร์ตเราจะเลือกควันแบบไหน ลักษณะการใช้งานแบบไหนเราสามารถเลือกได้เองเลยนะครับ ไม่ต้องไปง้อช่างนะครับ เราสามารถติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ สะดวกครับและง่ายมากครับ ติดตั้งปุ๊บใช้งานรถเรามีแรงม้าเพิ่มขึ้นครับผม โอเคครับ วันนี้ ผมจะ มาทำการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอคลิปถัดไปนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ ผมจะทำวิดีโอวิธีการใช้งานของกล่องตัวนี้ให้นะครับ